สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ พี่ชายแท้ๆปิ่น เก็จมณี มาเยี่ยมน้องสาวถึงที่บ้านพร้อมของฝากมาให้หลังมีข่าวเลิกกับสามีเจเจตริน เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่ยังมีผู้คนให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากสำหรับข่าวลือปิ่น เก็จมณี เจเจตริน เป็นคู่รักดาราดังเซ็นใบหย่ากันแล้ว แต่ณตอนนี้ทั้งคู่ก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงข่าวลือดังกล่าวทำเอาบรรดาแฟนคลับต่างพากันคิดไปต่างๆ นานา จนกระทั่งในเวลาต่อมาได้มีชาวเน็ตจับสังเกตนามสกุลปิ่น เก็จมณี ที่ได้ส่งพวงหรีดไปให้กับคุณแม่โบชยาดา ในงานขาวดำ ซึ่งได้ส่งไปในนามเกล็ดมณี พิชัยรณรงค์สงคราม ซึ่งเป็นนามสกุลเดิมปิ่น เก็จมณี ในขณะที่ทางด้านเจเจตรินส่งพวงหรีดแยกไปในนามเจตรินวัฒนศิลป์ ซึ่งงานนี้ยิ่งทำเอาบรรดาขาเผือก สงสัยหนักว่าทั้งคู่อาจจะเป็นคู่รักเซ็นใบหย่าจริงตามข่าว และไม่เพียงเท่านั้น เพราะตอนนี้ทางด้านปิ่น เก็จมณีเจเจตริน ได้ unfollow อินสตาแกรมกันแล้วเป็นที่เรียบร้อย เรียกได้ว่าความสัมพันธ์ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยทีเดียว ล่าสุดทางด้านปิ่น เก็จมณีได้ออกมาโพสต์รูปภาพของพี่ชายแท้ๆ รีบมาหาน้องสาวถึงบ้าน หลังจากมีข่าวลือเลิกเจเจตริน โดยทางด้านปิ่น เก็จมณีได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า พี่ชายเอามะม่วงมาฝากรัก ขอขอบคุณแหล่งข่าวทีสนิวค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ